ซึ่งวันนั้นอาตมาไป ที่ยุวพุทธิกสมาคมกรุงเทพมหานคร ญาติโยมจำนวนมากได้ถวายทองคำ แหวนสร้อยที่ยุวพุทธิกสมาคม วันนั้นญาติโยมประมาณ ห้าหกร้อย คนนั่งฟังเทศน์ แล้วก็ได้ร่วมทำบุญถวายจตุปัจจัยถวายทองคำ จำนวนอ่านรวมเลยเพราะว่าเยอะชื่อเยอะมาก อาตมาก็เคยเลยรวมจากญาติโยมที่ได้ไปทำบุญที่ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยวันอาทิตย์ที่แปดมิถุนายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้รับทองคำจากศรัทธาญาติโยมที่มาถวายที่ยุวพุทธิกสมาคมน้ำหนักรวมสามร้อยกรัมขอญาติโยมที่อยู่ทางบ้าน ที่ทำบุญที่ยุวพุทธิกสมาคม ได้ทำบุญวันนั้น อยู่ในผงนี้ทั้งหมดได้อยู่ สาม สามขีด ทั้งหมดก็ขอโมทนา ญาติโยมที่ได้ทำบุญที่ยุวพุทธิกสมาคมกรุงเทพไว้ณโอกาสนี้ และขออนุโมทนา ในวันอาทิตย์ที่หก กรกฎาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ญาติโยมได้ไปทำบุญร่วมกันที่ สถานธรรมว่องวานิชสมุทรปราการได้ถวายทองคำสร้อยกรอบพระรวมทองแท่งจตุปัจจัย ซึ่งเฉพาะทองคำที่ได้ถวายในวันนั้นนับแล้วทั้งหมดได้น้ำหนัก หนึ่งกิโล จุดสามขีด ขอญาติโยมที่ได้ทำบุญที่ธรรมสถานว่องวานิชได้รวบรวมทำบุญในวันนั้นได้อนุโมทนาสาธุ ให้บุญนี้ทั้งยุวพุทธิกะและธรรมสถานว่องวานิชและญาติโยมทุกคนที่ได้ทำบุญมาแล้ว จงได้รับส่วนบุญโดยทั่วกัน ขณะนี้ทองคำที่ได้รับแล้วณวันนี้ที่ได้ทำบุญมาทั้งหมดมีจำนวนสิบสองกิโล แล้วก็จตุปัจจัยในขณะนี้ สามล้านหกแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทจุดหกศูนย์ เพราะฉะนั้นญาติโยมที่มารวมที่นี่ก็จะสมทบ เข้าไปอีกเรื่อยๆ และญาติโยมที่ในช่วงที่อาตมาไม่ได้อยู่โยมก็ฝากร่วมทำบุญมาในซองนี้และต่างๆ ก็ขอโมทนา แล้วเงินจำนวนนี้ เดี๋ยวรอทองลง นิดหนึ่งจะให้คณะกรรมการเอาเงินตัวนี้ไปซื้อทองไว้ก่อนเพราะว่าทองมันสวิงขึ้นสวิงลงอยู่เรื่อยๆ ก็จะได้อีกประมาณกิโลสรุป ขณะนี้มีทองคำทั้งหมด สิบสามกิโลกรัมอัพ รวมทั้งญาติโยมที่บริจาคมานี้ แล้วพวกเราก็เดินต่อไป จนจะถึงจุดหมายปลายทาง เพราะนั้นก็ขออนุโมทนา กับญาติโยมทุกคนที่อยู่ที่นี่และอยู่ที่ทางบ้านทุกจังหวัดทุกทุกอำเภอทุกหมู่บ้านรวมไปถึงทั้งต่างประเทศ ขอได้โมทนาสาธุพร้อมกันณโอกาสบัดนี้ สาธุดังๆเลยโยมสามครั้ง สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ